Morning วันลอยกระทงเลยนะคะ วันนี้เราก็จะมาทำกระทงกัน ตื่นเช้ามาแล้วก็มาพร้อมกับนี่เลยกระทงเรียงรายอยู่หน้าบ้าน 4 อัน คนทำไม่ใช่ใครที่ไหนค่ะ แม่ข้าพเจ้าเองนะคะคนทำนั่นเองนะคะ จะมาสอนทำกระทง นี้เราใช้เป็นใบเตยนะคะ
จะมาทำเป็นดอกกุหลาบ
อ๋อ นี่คือดอกกุหลาบ ใครยังไม่เคยเห็นใบเตยนะคะ ลักษณะเป็นเช่นนี้ค่ะ ยาวเฟ้ยเราฟิลอยู่ตรงนี้
นี่วิธีทำดอกกุหลาบง่ายมาก นิดหนึ่ง
ตัดปลาย
ตัดไปหน่อย ก็ง่ายมากอันเนี้ยไม่ต้องไปสนใจความสวยมันมาก
บิดเหรอ หมุนหมุน
เบดเบดแล้วก็ฉันจะหมุนของฉันไปทางนั้นอะหมุนไปหมุนมามันก็เป็นดอกเองนะ
ก็บิดเป็นเกลียววนเป็นวงกลมไปเรื่อยๆ
อ่า ใช่ใช่
อ๋อเป็นทรงแล้วเป็นทรงแล้ว
เห็นไหมง่ายไหม
แล้วก็แม็ก
แม็กซะหน่อย อันนี้ก็เก็บไว้สำหรับแต่งกระทง
นี่และนี่ก็คือที่เราทำไว้นะคะทุกคน
ง่ายทำขอบซะก่อนเราเตรียมอันนี้ไว้
นี่เรามี
นี่ มีเข็มเข็มหมุดอันเล็ก่ๆเนี่ยไปซื้อมา
นี ผูกอันยึดมันไว้
ใส่ไปแค่ก่อนยึดมันไว้ง่ายๆนี่แหละ นี่ง่ายมาก
นี
ตืดตืดตืด
่ ค่ะสวยงามแล้วค่ะ
ได้ขอบแล้วใช่ไหมคะนี่ขอบแล้วเสร็จแล้วลำดับต่อไปก็จะทำ แบบง่ายสุดนี่ก็พับอย่างเงี้ยเห็นไหม
ผมทำเป็นสามเหลี่ยมเหรอ
ถ้าไปสามเหลี่ยมธรรมดานี่หนึ่งอันนี้ประกบกันใช่ไหม
โอ้ง่ายแล้วไงต่อ
ง่ายไหมง่ายไหมพอง่ายไหมแล้วก็พับตรงนี้
อ๋อ
นั่นแหละเดี๋ยวมันสวยเองเวลามันไปอยู่ในกระทง เวลามันรวมกัน
รวมๆกันมันจะสวยเอง
มันจะสวยเองตอน
นี่เอาเริ่มแล้ว
นี่แล้วเราก็
เริ่มแล้ว
นี่แล้วเราก็เอามาวางตรงนี้ใช่ไหม นี่เราก็ แค่นี้แหละ
แล้วก็เอาตะปูหมุดมัน
ง่ายมากไม่ต้องไปซื้อนี่นี่ก็ซ้
พังแน่โอ้ยต้องซ้อนด้วย
อนมาหน่อยนะคะซ้อนมาหน่อย
อ๋อเพื่อความสวยงามและความเรียบร้อย
ไม่มันจะได้อีตรงเนี้ยมันจะได้สวยแล้วก็
อ๋อ
จะเว้นช่องว่างขนาดไหนก็ว่ากันไป
อ๋อ
นี่เห็นไหม
ชาดาและนี่เราก็จะมาลองทำกระทงเองนะคะในขณะที่แม่เขาก็สานต่อในสิ่งที่ได้กำเนิดไว้ส่วนเรานี่ เริ่มเลย และนี่ก็คือกระทงของเราทำเสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะเราจะเอาไปทดสอบลอยน้ำที่อ่างปลาหน้าบ้านก่อน ที่เราจะเอาไปลอยทิ้งที่แม่น้ำค่ะ ว่ามันจะคว่ำหรือเปล่า ไม่คว่ำ รอด โอเค เดี๋ยวคืนนี้เจอกันนะคะ พาไปลอยกระทง ฮัลโหล กระทงเรียบร้อยนะคะ คนละหนึ่งอันค่ะ
กระทงหลงทาง
เออ กระทงหลงเธอ ไป ลอยกระทง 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 ลอยกระทง
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้ว
ขอมีอุปกรณ์เสริมนะคะ พกมาจากบ้าน นี่ พกมาจากบ้าน จะเอาให้มันไกลแค่ไหนล่ะคะคุณผู้ชม ไป บายบาย พ่อไปหาไม้ได้ มาตรงนี้ เรียบร้อย
นี่
มันจะไม่ติดนะ